เจี๊ยบพิจิตราเอาอีกแล้ว บอย Peacemaker อัดคลิปแซวภรรยาทำเอาชาวเน็ตขำตามกันเป็นแถว ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกสายหวานเรียบร้อย แต่ก็มีอีกมุมที่ทำให้แฟนๆหลงรักไม่แพ้กันสำหรับเจี๊ยบ พิจิตราภักดีไทยภรรยาคนสวยของนักร้องหนุ่มบอย อนุวัฒน์สงวนศักดี บอย Peacemaker ที่มักจะมีโมเมนต์โกโก้น่ารักมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆจนกลายเป็นความเจี๊ยบที่แฟนๆเอ็นดู ล่าสุดบอยได้โพสต์คลิปภรรยาลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นแซวว่า วันก่อนช่างกำหมัดวันนี้เชฟกำหมัด ในคลิปเผยให้เห็นขณะที่เจี๊ยบกำลังคีบซูชิโชว์กล้องอย่างตั้งใจ แต่ไม่ทันไรข้าวกลับร่วงหล่นซะอย่างนั้นทำเอาเจ้าตัวหัวเราะเขินส่วนบอย และชาวเน็ตก็ขำกันยกใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้าคลิปซูชิ เพียงไม่กี่วันบอยก็เพิ่งลงคลิปภรรยาสุดที่รักกับเหตุการณ์โกโก้เช่นกันพร้อมแคปชั่นว่า ช่างกำหมัดแล้ว ซึ่งเป็นตอนที่เจี๊ยบขับรถผ่านบริเวณปูนยังไม่แห้งทำให้ล้อรถทิ้งรอยไว้เต็มๆกลายเป็นคอนเทนต์ที่แฟนๆพากันแซสนั่น เรียกได้ว่าความโก๊ะติดๆกันแบบนี้ยิ่งตอกย้ำเสน่ห์และความเจี๊ยบในแบบฉบับของเจี๊ยบพิจิตราที่ไม่เพียงทำให้บอยอมยิ้มทุกครั้ง แต่ยังทำให้แฟนๆรักและเอ็นดูเธอมากขึ้นไปอีกด้วย